ด้านที่1นะครับ ก็เป็นการศึกษา เชิงทดลองกับการสร้างแบบจำลองนะครับ ที่ เชื่อมนะครับ relate something นะครับ to something เนาะ เพื่อที่จะเชื่อม IAQ เนี่ยเข้ากับ สภาพของสภาพแวดล้อมในอนาคตนะครับ เนาะซึ่งการศึกษาในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเน้นนะครับไฮไลท์แปลว่าเน้นนะครับ ความหมายเดียวกับคำว่าโฟกัสเมื่อกี้นะครับ การศึกษาเหล่านี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่ confounding effects นะครับ เดี๋ยวต้องไปเปิดดิกอีกนะ confounding แปลว่าอะไรนะ ผลกระทบที่มันแบบ เกี่ยวข้องกัน ไปกันมาอย่างเงี้ยเกี่ยวข้องกันสัมพันธ์กันยุ่งเหยิงอะไรเงี้ยนะ ระหว่าง อุณหภูมินะครับแล้วก็ความชื้นสัมผัสนะครับที่มีต่อ การปล่อยมลพิษนะครับ จากแหล่งที่อยู่ภายในอาคารนะครับ paper แง่แรกที่ paper นี้เขาศึกษาเนี่ยนะครับก็คือ ผลกระทบที่มัน มีเรียกว่า ซับซ้อนนะครับเชื่อมกันไปกันมาเนี่ยนะระหว่างอุณหภูมิความชื้นที่มีต่อการปล่อย มลพิษนะครับจากแหล่งภายในอาคารนะครับ คำว่า confounding เนี่ยก็เป็นศัพท์ที่ไม่รู้มาก่อนนะครับ ผมก็เลยไปเปิดดิกเอาไว้ แล้วก็ได้ความหมายมาอย่างนี้ครับ สร้างความ ประหลาดใจนะครับความสับสนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่มันนอกเหนือความคาดหมายอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า mix up ความหมายที่สองอาจจะ ตรงหน่อยนะก็คือการที่มันผสมผสมปนเปกันไปอะไรเงี้ยนะ มี ความเชื่อมโยงที่มันค่อนข้างซับซ้อนอะไรเงี้ยนะครับ เนาะก็confound นี่ก็เป็นศัพท์ใหม่ที่เพิ่งจะได้ยินวันนี้ก็แบบที่ผมบ่นมาตลอดเลยนะอ่านบทความที่บ่นตลอดเลยว่า อาจารย์เขาใช้คำศัพท์ยากมากเลยเนาะ ข้อ2นะครับแง่ที่2ที่ paper นี้เขารีวิวนะครับ ก็จะมี การเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ถ้าแปลตรงๆเราก็ชอบแปลคำว่า evolution ว่าแปลว่าวิวัฒนาการใช่ไหม แต่ผมใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงเฉยๆแล้วกันนะ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลง ความเข้มข้น ของ อากาศทั้งภายในและภายนอกอาคารนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมา ที่เกี่ยวข้องกับนะครับ with regard to ที่สืบเนื่องมาจาก การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมินะครับ แบบจำลอง IAQ เนี่ยนะก็แสดงให้เห็นว่า อุณหภูมิบรรยากาศที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ ต่อการเปลี่ยนแปลง โอโซนนะครับ อนุภาคในอากาศนะครับ particulate matter หรือ PM นะครับ ก๊าซในกลุ่มไนโตรเจนออกไซด์นะครับ แล้วก็ ตัว ก๊าซอินทรีย์ระเหยง่ายเนาะ VOC นะครับ นะ ในบางภูมิภาคของโลกนะครับ ก็คือมันมีแบบจำลองที่เขาทำเนาะดูว่าอุณหภูมิบรรยากาศของโลกที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันอาจจะมีผลกระทบ ทางตรงทางอ้อมนะครับ ต่อความเข้มข้นของ โอโซน PM ไนโตรเจนออกไซด์แล้วก็พวก VOC ทั้งหลายนะครับ ในบางภูมิภาคของโลกนะครับ